อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตีห้าแล้วครับ ก็ยังวายครับอยู่บ้านเองตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อย ผมมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลยครับผมพี่น้อง วันนี้ผมมาทดลองปุ๋ยหมักนะครับผมพี่น้อง นี่ครับปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้เอาไว้เอา ฉีดมันครับ นี่ครับ ส่วนผสมก็มีฟางมีต้นข้าวโพดมีฮอร์โมน กากน้ำตาล แล้วก็ขี้งัวครับ นี่ครับผมพี่น้อง มาฉีดเลยครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมลอง ลองทดลองดูแล้วครับผมพี่น้อง ผมลองทดลองครับแปลงทดลองนะครับผมพี่น้องผมก็ ลดน้ำมันดูครับก็ไม่เป็นไร นี่แหละครับที่ว่าผมบอกว่า ทำไมผมต้องทำแปลงทดลองครับผมพี่น้องนี่แหละครับสาเหตุ คือ เองก็ ทำอะไรเองก็ทดลองก่อนนะครับผมพี่น้อง เองก็ใส่น้ำ ถัง ของผม ถังสิบหกลิตรเลยครับ ผมก็จะใส่ น้ำมักประมาณครึ่งลิตรครับ ผมลองดูครับลองน้อยๆไปก่อนครับ ใส่เสร็จก็เขย่าเขย่าครับ เขย่าให้เข้ากันแล้วเองก็ไปฉีดเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันก็เป็นการลดต้นทุนนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าของทุกอย่างเองก็ไม่ได้ซื้อใครนะผมพี่น้อง ก็นี่มาว่าเนี่ยผมลองหลุดดูครับพ่อพี่น้องนี่แปลงทดลองผม นี่ครับ ฟักทองตอนแรกผม ผมหยอดเดี๋ยวนี้ผมมาเพาะเอาครับนี่ก็ลองดูครับ ผมจะใช้ปุ๋ยที่ซื้อเข้ามากับปุ๋ย ปุ๋ยไอ้ ที่ว่าอยู่กับพื้นที่เลยครับผมก็เพาะเอาสองอย่างผสมกันครับไม่ได้ผสมกันนะครับคือเอาสองอย่างแล้วก็จะดูนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่ซื้อเข้ามามันก็ ไอ้ดินดินที่ซื้อเข้ามาก็ดีครับดินอย่างหนึ่งก็ดินดินก็สวนเลยครับใช่ไหม อันนี้ดินก็สวนเลยครับ นี่ครับพ่อพี่น้อง แล้วผมก็เพาะแฟงไว้ครับนี่ครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ การเกษตรอย่าไปหยุดพัฒนาครับพ่อพี่น้องไปเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูครับพ่อพี่น้อง ผมจะอัปเดตไปเรื่อยนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับเป็นการลดต้นทุน ในการทำการเกษตรอย่างดีเลยครับพ่อพี่น้องทำปุ๋ยหมักเอง ก็บ้านผมเพิ่มน้ำเขียวก็เย็นครับเย็นน้ำข้างเย็นลมด่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าจะใคร เดี๋ยวผมมาร์กไว้ละ เนี่ย ผมเล็งก่อน คือเราทำแปลงทดลองไว้เพราะอะไรล่ะก็ยังกันนี่แหละครับ เอ็งทำปุ๋ยหมักหรือว่าเอ็งทำอะไร เอ็งลองแยก การปลูกดูนะครับระหว่างปลูกหยอดก็เพาะอันไหนจะ คุณภาพดีกันประมาณนี้ครับผมทำ แล้วก็เอ็งก็ได้ศึกษา ไอ้ พืชแต่ละพืชนะครับว่ามันเป็นยังไงครับที่ผมทำแปลงทดลองไว้นะครับผมพี่น้อง เอ็งก็ฉีดเขาตัวเลยเด้อพ่อพี่น้อง ปุ๋ยหมักไม่ต้องซื้อใคร ทำเอาเอง โอ้ นี่ก็มาถากรุ่น ก็ ภรรยาสองคน นี่ครับชีวิตบ้านเอง นี่ก็ฉีดเขาต้นเลยครับผม อันนี้ปีที่สองครับ นี่ครับ นี่นะครับพ่อพี่น้องถ้าผมมี เรื่องราวดีๆถ้าว่าผมทำแล้วผม ดีนี่เดี๋ยวผม จะมาบอกวิธีการทำครับพี่น้องพออย่างผมบอกนะครับ ทุกอย่างผมต้องทดลองครับพ่อพี่น้องถ้างั้นผมก็ไม่กล้าบอกนะครับพ่อพี่น้อง โอเคครับดีครับพ่อพี่น้องการทำปุ๋ยหมักใช้เอง ช่วยลดต้นทุนครับ แต่ว่าผมลืมบอกครับโทษทีปุ๋ยหมักผมทำมาเดือนหนึ่งนะครับผมลองแกะเปิดดูครับ ว่าคุณภาพเดือนหนึ่งจะไปจะ มี ผลอะไรก็พืชที่เองปลูกไหมครับผมพี่น้องอ่าโอเคครับผมพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจทุกครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ จากผมสายชล ทูลฉลอง กับสโลแกนผมครับคนขยันครับไม่มีวันตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกับเปียกระหมอน ชอบก็ถูกใจใช่ก็ติดตามครับผมพี่น้อง ผมก็จะอัปเดต สาระดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ทุกอย่างผมต้องทดลองทำดูก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ